กินให้แม่ลูก
ประมาณนี้เลยเนาะ
ลูกมาไปเส้นใบอันนี้ให้เอ้ยนะไหม
ห่อแล้วแหละ เห็นยังน้ำพน
ห่อข้าวต้ม
ข้าวต้มผัด เนาะ
เฮ็ดช่อง YouTube ให้ในแม่ตุ้ยซีเฮ็ด YouTube นี่ ซีเฮ็ดตำมั่วซั่วแซ่บเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้สัญญองน่ะเบิ่ง YouTube เขาตึกป้าชั่วมือ
อันนั้นนั่นแหละเฮาเสียตึก
ตัวป้าตัว
ไปใส่เลยถ่ายเลยนะ
ตัวปลาหมึกหั่นน่ะ เจ้าโตเจ้าโตสามคนสี่คนห้ามปลาหมึกหั่นน่ะเขาได้ปลาหมึกหั่นน่ะสัญญองว่าแต่ว่าเบิ่ง
ห่อข้าวต้มพัดเนาะ
YouTube เฮียนห่อแม่ลูกเฮียนเอ็ดแม่ขี้ลายจะไว้กินเอ้ยเสื้อผ้าเข้าดอก
ว้าว
เป็นอันนั้น
เฮียนเอ็ดรถ
ห่อเลยแม่ฝนลูก
ไม้แต่นี่แต่มันต้นแล้วก็อ้อยกล้วย
แซ่บบ่น้ำพนชิม
ค่ะ
แซ่บกว่า
ผักเสาล่าขายได้เงิน
คั่วใส่น้ำตาล
สี่สิบเจ็ดพัน
ขายไง
ขายมังกร
อืม
เอามาอุปกรณ์เพิ่น
แล้วก็พอดีเฮาสาล่าสองพันเสียปี ยังสี่สิบห้า สี่สิบห้าเอาเงินจกออกอีก ยังค้างเงินส่งส่งนี่ห้าสิบสามพัน จกเฮาจิกจับไปแสนหนึ่งเกี้ยงแซ่สมบูรณ์ บ่เกี้ยงก็ยังเหลือซาไปพันพันก็ห้ามเลย
ดีดีดี
นี่เดี๋ยวจะไปส่งมันใส่น้ำมันรถบ่อยากให้มันเห็นนึงมันเห็นมันสิมาทวงอีแม่ตลอด ว่าเงินนะ อันตัวที่เฮาให้นะใส่น้ำมันรถบอกหรือว่าคืออันให้มันไปโรงเรียนหั่น
อืม เงินแม่เขาคือเขาเอาใช้สามสิบพันแม่เอาไปเท่าเอาไปใช้
พ่อ
อ้าวเอาไปใช้ก็ซื้อปลาดุกมากินทันเด้แล้วก็
ซื้อรถอันกินนั่นอยู่กะ
แม่
พ่อมันออกมาแต่หัวค่ำยังเสียมาให้อยู่ดอก
แม่อัน แม่เท่าก็ติดหนี้ใส่กรอกมาเฮ้อลูกกินข้าวซอยอันนี้
ห่อข้าวต้มผัดครับ
เอาไปเฮ้อแปดพันเด้ แล้วก็เฮ้อแต่ละมือทันเด้
ให้บักจ่าขี้ดื้อนี่ ยิ้มไว้
มันอธิบายดีๆมันก็ฟังต้องหายมันหลาย มันบ่ได้มักหายเลยบักอันนี้หายมันหลายมันเฮ็ด อ่ะมือนี่ให้ซุปเข้าซุปเข้าอะฮะ
ข้าวต้ม
ไปเปลี่ยนเอาเงินน้อยมาไว้
เปลี่ยนน้ำยายสี
ห่อแล้วเอาไป นึ่งอีกเนาะนึ่งให้มันสุกบัดนี้
ยัง เฮ้ยจิกเสือน้ำมันมันนั้นก็เศร้าพัน เอาเงิน เปลี่ยนมาไว้ซื้อใส่กรอกมันเป็นโล
นี่ มักยี่ห้อใดบอกโลดซื้อมาไว้เป็นเป๋า
ห่อใส่ตองกล้วยเนาะข้าวต้มผัดเฮ็ดข้าวต้มผัด
อยากกินนึงสู้ลูกสู้เต้ากิน
แต่
ห่อน้ำพนห่อเบิ่ง
กินไว้ เพื่อ
คือ
หลานสาวอันนี้
ประมาณกับแบ่งไว้
คือกันนี่บ่ได้ซ้อกัน อยู่สองผัวเมียซื้อทันทีกันมีลูกน้อยหยังกัน ซื้อเขาไว้จุดเป็นเป๋า เขาจนเว้าให้โอ้ยอยู่สองผัวเมียสองผัวเมียก็ยากสบายใจกัน เวลากันอยากมากันเลียวเห็นเข้าเป็นเป่าหันอันนี้ยามอยากมาสั้นสู้จักสั้นซื้อกันเลย
เอ็ดคือจูลูกสองคนนึงเสือซื้อกับโฟมหั่นน่ะนึ่งมื้อเช้าเลยเสือกับโฟมไว้แมลงสำบาย
สิได้เฮ็ดนะฮั่นแหละ
แม่แอ่งมีแต่เอ็ดสันนะบ่แมลงมาสิบ่ได้อุ่นเลย
เออ
มีแต่แต้งกินแล้วก็แล้วมันบ่เปลืองไฟเด้
เขามันก็อ่อนอยู่อีก
มันบ่เปลืองไฟเด้แล้วก็
สิได้เฮ็ดนะฮั่นแหละซื้อกระโพมน้อยเนาะ
อืม
ตัวสิบพันนะสิบห้าพันนะ
อืม แมลงก็บ่ได้อุ่นเลยตอนนี้ก็ยังซื้อกับโฟมเยอะนะคันมื้อเลือเลือไล่ก็ว่างนั้นตุกมดเข้าเฮงกะละทิ่มนี่มาสู้ของเพชรท่านนี่ได้ซื้อมือมาสู้
น่ะ
อืม
อันหนึ่ง
แล้วเห็นห่อ
เอาห่อลงเบิ้ง
อันเนี้ย
ห่อทางนี้เดี๋ยวเช็ดนะฮะภาพเบิ่งจังซี่นี่มันก็ตักข้าวใส่ในนี่แล้วก็ห่อ
แมลงก็มีแต่แต่งแรงบอกเลยว่าซื้อห้า
เห็นห่อเบิ้ง
อืม
พันมากินแล้วก็แล้วปวดเมีย
เอ้าอยู่สองผัวเมียน่ะบางเทื่ออัน
หลายโพด
บ่มีหยังซื้ออันของกินซุกห้าพันกีบแล้ว
อืมได้แล้วอืมห่อซะบัดนี้
แล้ว ซื้ออันอีซี่แซ่บๆหน่อยหนึง
นี่เอ็นวะ
อืมอืมภาพนั้นนั่นแหละ
จักแซ่บบ่แซ่บเลยบางเทื่อมันจะเว้าให้เฮาโอ้ยเจ้าก็ฮึดเลยเนาะอัน
น้ำฝนกับพับสองเทื่อแม่อันนี้
นอ มื อนี้ว่าสิเก่งเนาะ
ออกก้อนออกพับนี้
แม่เต้นเอามาบวกมาหน่อยนึงเลยเต
อืมพับเขาน้อยเออ
เอามาไว้ว่านเอาแกง
รีดมัน
อืมพอดีแหละนะซื้อปลาดุกมันมาใส่ตัวหนึงบ่ก็กระต้นปลาดุกมันยัดลงตัวหนึง
เอาเหียนพักเหียนห่อเบิ่ง ห่อข้าวต้มพัดเนาะเห็ดข้าวต้มพัด
ตอนหนึ่งสองต้น
อ้าว
กิน
ซื้อปลานิ่นสาวพันได้สามครับเอ็ดก้นแล้วก็เอ็ดแกงกินไปสันเลย
เอ้าอยู่เฮือนน่ะอย่าคิดก็ได้ว่าเอ้ยจูพงนั่นแมวนั่นมีเงินนี่เขาต้องกินฟุ่มเฟือยเซิร์นไปถามเลย
ไปไว้
อ่ะ
เฮานี่ เขาอยู่ในเขาจนเว้าให้จูอาจารย์
เฮ็ดจังได
โอ้งามเด้ปะนี่อีด้าห่องามได้
อีเงินสิขี้ที่ ขี้ที่แห่งแท้อีเงินน่ะเอาขี้ที่หยังเขาเว้าคิดเบิ่งไหม
เอาแม่
ลูกเฮาน่ะคันมันเอิ้นมายามใดเฮาต้องได้ให้มีให้ลูกเฮา
ป้าป้าบ่ทันได้ตัดเด้ป้ามันตัดแล้ว
เฮาต้องมีให้ลูกเฮาคันลูกเฮาเอิ้นมาเทื่อใดน่ะบ่คิดก็ได้ว่า
เด้ลูกห่อมื้อเดียวมันก็
อ้าว
เออ
งามมาเด้
มื้อซื้อนี่ก็กินต้มหน่อไม้เมื่อวานนี่แม่ก็ไปเอาไม้ในสร้างไผ่มาต้มมานัดแต่กินแต่ไม้หน่อไม้สร้างไผ่ว่าป้าเอาบ่กินซ้ำจะว่าแซ่บแม่เท่าต้มกันต้มแล้วไฟก็บ่มอด
ตักเติมมันหนึ่งลูก อืมเดี๋ยวแล้ว
พี่พี่เสียวพี่
เนาะ ว่านอีกกันต้มอะแซ่บแท้ยอมรับว่าแซ่บอยู่กันต้ม
อืม
มันบ่คิวคนไฟ
ก็บ่แม่นยองตัวเองดอก
มันบ่คิวคนไฟแล้วก็เป็นกิน
เขียงคนไข้ไปสิกินได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นก่อน
มันกินคนไข้มันก็กินได้แล้วมันก็แซ่บ
พอนั้นเห็นเจ้าได้ติดต่อมาหลายโอ้คิดฮอดไม่เท่าใช่ปะ
ต่อน้อยสิบ่ซื้อก็ยาก
บ่แซ่บแม่นบ่
อืมมัน
โตใหญ่โตหัวเสือ
ต่อคุ้มเนาะต่อด้านมื้อนั้นเห็นแม่ต่อนึงซ้ำด้วยมือนี่แหละต้มอยู่หั่นอ๋อเพิ่นพ่อยพ่อเห็นคันคือเจอสิไปได้สิยันเจอ
แม่
นำเนาะ
เออนำแล้วต่อด้านได้อันนั้นน่ะ
อะ เอามาอีก
ด้านเลอด้านนั้นฮาวถูกมัดทุ่งฟัดนี่โตนั่นโตคน
บ่มันโตดมาแล้วเจ็บคนโตเขาอีกได้
เอาหมดเลย
เอามาอีกบวงหนึ่งไหมลูกเอามาสองจานไหม มันมันจึงพอ
ห่อบัดยามกินก็มากินให้ไม่เท่านี้
ว่ากินข้าวต้มมันลุงเนาะกินให้มาเท้าบ่ได้ <laughs> กินข้าวต้มมันไม่เท้าน่ะลุงเนาะมื้อวันจันทร์ผู้ดีมาลูกเลิกเรียนผู้ดีมา
จงประหยัดประหยอมเบิ่งลูกไปโรงเรียนพอสองพอสามแล้วแห้งประหยัด มีหยังก็ยัง บางเทื่อนะอยู่สองพ่อเมียมีอยู่เงินนำถุง หาหน่อไม้มาต้มจำแจ่วกินก็ยังมีบ่ได้คิดว่าสิ
เวเอาเวหยัง
หัวงามหัวพออีกนางน่ะ
เอาค่อยน้อยเวเอาค่อยน้อยเวบ่
หัวเถิกมาตุ้ยเฮาก็เห็นได้ เห็นดูมือ
อ่ะสิเห็นนี่ยังขายแล้วยังว่าเห็นหัวบ่าว
เฮาก็เห็นเลย
เอาราคาและหัวเทิกหน่อย
อยู่ นั่งแต่บักทึกใหญ่ฮะก็บ่ได้ค่า
โอ้ยมาเสียดาย
กับอีแดง
ยังเห็นอยู่เฮาไปหาเห็ดปวก
หัว ทึกนะ
งามงามขนเกลี้ยงเกลี้ยง
บอกแล้วบอก ว่าบ่เอ็ดก็เปลี่ยนแปลงกันเอ็ดบ่ได้แล้วก็เลี้ยงเอางัวนี่บ่เอ็ดกันก็ เอ็ดบ่ได้แท้ๆวางนั่นน่ะตั้งหัวเข้าก็ยังสิหลง
โอ้ยดีแล้วแหละ
เกลี้ยงเกลี้ยงงาม
เฮาเลี้ยงคะแนนให้มันแพร่มันพื้นหุ่นอธิษฐานให้มันแพร่มันพื้นให้เฮาเลี้ยงให้มันเกิดแม่แพร่ลูกให้มันมากๆนี่
เนาะขนเกลี้ยงแท้เกลี้ยงว่าเนาะด่าเนาะหมกตูมความมันใหญ่
เจ้าพัดสิเลี้ยงให้อย่างเจ้า
อยากซ้ำหัวบักมอดเพิ่นได้หมกตูมมันน่ะ
คะแนนละแม่
โอ้ยเห็นแต่ขายไว้เด้พญาติมาหั่น
ลูกเต้ามีอะไร
ไปคิดฮอดมันเลย น้องผลเนาะขายก็ขาย
เบิ่งงัวเบิ่งงัวกับเจ้าก็ยังเป็นตุ่มความมันหลายตุ่ม
อืม
เออ
กระปูดกระปูดกระปูดหั่นน่ะ
มันพยาธิแล้วบ่ยามนี่แฮง
งัวงัวลุงเคนทองนี่บ่เฮอเว้าเลยลูกงัวลูกเขอเราหั่นน่ะ
เอ็ดคือกันเอ็ดว่าบอกนะแม่เอาหัวจิงไข่เครื่อง ไปบดไปกันเจอเปิดยาคิ้วแล้วเอาเหล้าก้อยแล้วบดพิษพิษกระโตะสุนั่นน่ะเสือดอนแข้งนอนข้าสุนั่นบ่เฮือแมงวันบ่เฮือยุง
งามอยู่โตมัน บ่ได้มีเห็บเลย
บ่มีแล้วก็
เกี้ยง
กลางคืนหันตุยุงตุหิน
บ่งว่าประเภทสัตว์ในรักษาได้นิดนึงก็ดีไปนิดนึงเลยงัวควายนี่
ผมนัดลูกเซาลูกเลงก่อน
เออลูกมัน
เอามาอีก
ยังถ้าเบิ่งเด้มันเกิดลูกออกมาแฮง
ได้อื่นเจอเขาบ่ได้เงินค่าดองเขาบ่ได้สมมาพาควรเขาบ่ได้ปั้นลูกเด้ออันนี้กันนี่ปั้นหมด
ยังเว้าสิมันหลายเทื่อแล้วก็หาเว้าเออหาเว้าปะกันไปมึงคิดดีๆโลดหาว่าพ่อแม่โตให้หยังโตนี่แล้วพ่อแม่กันให้หยังโตโตคนเขี้ยมนี่เขี้ยมไผ
เบิ่งร้านห่อข้าวต้มเนาะ ร้านสาว
ก็บ่แม่นดอกไว้สิให้ไปเก่งสิพ่อสิแม่โตแต่โตก็ควรเบิ่งว่ะคิดดีๆโลดว่ะปะกูไปนี่มึงเหลือแต่มวยแท้เฮาก็ว่านี่แหละบ่แม่นกูดูถูกกูกระทุกอยู่ว่ะแต่พ่อแม่กูให้กูหมดมึงสังเกตมึงโลดตั้งนับแต่แบ้มาหาเว้า อันใดบ่ได้จ่ายนำแม่เฒ่า
ใบ
แม่เฒ่าไซสำนั้นน่ะโอ้ย
ใบตอง <laughs> ใบตอง
แม่น
อ่า
ค่ะ
คนอื่นน่ะแล่นเจ้าแล่น
แม่
ไปเท่าออกแม่
แรง เว้านี่แหละ
ข้าวเส้นนี้เอาไหมลูก
ใบตองค่ะ
มันก็เอ้ยเขาก็ไม่ได้เว้าหยังได้ เออเว้าเว้ากูบอก
หมดแล้ว
ไปเร็ว
ไว้ว่ะมึงจะมาเก่งสิกูก็ได้ว่ะ สำหรับกูแม่นอย่ามาเก่งสกูนะเก่งสกูกูไปเมื่อใดก็ได้แหละ
แซ่บอยู่นะพลชิม
เบิ่งดูแม่เฒ่าจักฮักซำใดแต่งค่าดองยังบ่ได้พอกีบแต่โอ้ยค่อยหาได้ค่อยให้นะเพิ่นเว้า
ไปไปอยู่นำไม่ได้ไป อยู่นำไม่ได้ อืมขี้ดื้อมานะ
ยากอะ เฮาเว้าใส่ก็มื้อนั้นขายดินเฮาเว้าโอ้ขี้ร้ายกับปงบ่ค่าดองจากล้านสองล้านเฮาว่าผมช่วยลูกบ่ เขาบอกผัวเขาดอกเว้า เฮาเว้าให้ก็มืออัน เสานี่ ตัวมันเฮือนมันเก่งกว่าหมู่นะเฮาเว้า ตัวอันอยู่ว่าเด้อว่า ป๊อบไปอยู่หั่นผัวเฮาก็อยู่หั่น เว้าเด็กเลยสุนได้เฮายามเฮาหาย เบิ่งดินเดาะยังปั่นให้มันอยู่
ครับสองห้องอืมพลอืม
ควมมาเก่ง เก่งกูหมู่เลยนะอดนะมืดเฮือนเลย
นั่นก็ยังค่าเหอะเว้าไร
ขาดิ ยานส่งผัวบ่อยู่นี่แหละคันผัวอยู่ <laughs> บ่ได้ยานเผลอทั้งนั้น
เออ งัวก็มีรถก็มีเสอะ บ่คือโจ้โตไรอยู่สกลิกนั่นนั่นเสอะ
ห่อห่อพล
เขาก็เว้าอีกได้เว้าให้เขาบ่เครียดเออเห็นเอ้ยปากเป็นก็ย้อนเอ้ยหวังดีว่ะนี่ว่านี่ได้เนาะ
ห่อไว้
ได้แม่นบ่ซั่นน่ะ
ห่อข้าวต้มพัดไว้ไว้
เมียมันก็มาแล้วบ่บ่อด
อืม
โอ้ยก็มาตั้งแต่มือเว้าหั่นล่ะบ่
นี่แม่นี่
ไม่เห็นค่อยเนาะ
มาแล้วก็บ่ได้ออกไปใส่ได้นางงามโมะโตแต่อยู่ในเฮือน
นี่แม่ อืม
ตะเวนออกนี่ มื้อนั้นไปกินเหล้าหาก็มาได้หั่นไปกินเหล้ามาให้ได้พิษเดียวตีเดียวกระทึกลึกน้องกับผัวเพิ่นนั่นผัวเพิ่นให้จะตาตูบตาโปนเออเขาว่า แนวบ่เป็นจ้างให้กันยังเข้าเอาบ่
เอออยู่ดี
ทีนี้สิก็บ่ได้ไปก็เลยนั่นเนาะ
เฮ้ย
ไปให้แล้วมันกะ มันสิแค่หยังมันสิแค่สายตาสังคมวะ มันหน้าด้านโพ
ตองห่อก็ยังหลายอยู่เนาะ
เว้านั้นรู้เด้ เดี๋ยวอีในห้างสิ เมียเก่าสีทนนะเนาะสีทนก่อนเช้าสีทนกับสีทนสิปะกันก็ย้อนอีลาเด้เนาะ ป้าเดียวโอ้กูเห็นหน้าอีลากูเบิ่งบ่ได้มันเอ้ย กูเบื่อขี้เดียดกูปวดหาก เออ บ่ว่าแต่เจ้าเฮาก็ยังเป็น อยู่ในบ้านห้ายังว่าบ่อยู่หนเฮือน ไปเลาะสเต็กแต่เหล้าแต่เบียร์ อย่าให้กูรวยมือใดเด้อ
ที่ห่อข้าวต้มพัดนะครับ น้ำผลเนี่ย
มันบอกเฮ้อจุอัน มันบอกเฮ้ออันจุลมใต้อย่างนั้นเอ้ามันไปนำ
ไผ่ เอาไผ่
เอาปลาอันบาบาอ่อนอันใต้อีกซึ้งหัว
เฮ้ยเบิ้ง
โตซึ้งดิ้นบอนจะจกนั่นแหละ
โอ้ เนาะ
เออ ตายดินปลาแก้วเนี่ย
อืม เราเอาในบ้านนี่ไปอยู่น้ำเด้อ เอ้า ดูมาจี้หน้าจี้ตาว่า อันพวกเจ้านี่แหละไข่ดิ้นเขา คือค่อยมันดิ้นเจ้ามาว่าสองสามเทือ ฉัน มีอันนั้นยังดิ้นหักไส้เลย
อ่ามันก็หักเป็นไปดอก กำมัน เฮาก็จนบ่ได้นับหน้าถึงตายมันถูกมันอยากกินหน้าเฮาเฮาบ่เบิ่งมันหน้า มันเฮ็ดให้เฮาสั่งก็ได้ แต่ว่ามีสมัยก็เซิน มีมื้อใดมื้อหนึ่งดอกว่าเขาก็สิจมลงดินคือกัน
เป็นน้อยสุด
ให้กูถูกเลขสี่ร้อยล้านดู
ใช่ อืม
เฮาปรุงค่าดอกฟาดปัดหนึ่ง ซื้อให้เลยนะคำนะระดับห้าบาทนะ ปงเลยนะสิบล้านนะ ห้าล้านนะ เงินค่าดองสำนั้นบ่แพ้เลย อย่าเฮ็ดหยังเลยเฮ็ดปงแล้วเลย พอใจ เหมยนอนมื้อแลงนี่ผีไม่เฒ่าผีไม่ทวดผีไม่นายนี่ก็ผู้มาเฮ็ดพาเข้าเฮ็ดพาเข้าไปฮอดไปถึงนี่ก็ได้ มาพูดมาทานดูเลขนี่ไอ้น้องนี่ก็ยายเลยคนห้าล้านห้าล้าน เฮ็ดหยังละเฮ็ด ซื้อหยังละซื้อกินหยังละกิน
กันแม่ เมื่อนั้นก็เลยนึกว่า เล็กแล้วเนาะสิออกเนี่ยแล้วลืมซื้อ ท่านสักแน่เลยกันว่าโอ้ คือว่าสมัยสมัยเห็นหน้าบ่สิ่งมากกันว่าโอ้เป็นมันเล็กเลยสิออกแล้วเฮ้อ ท่านเริ่มแมลงนี่มานอนท่านมาแล้ว มีแต่เท่าเวียดมาโอนไปเอาฟืน มาโอนไปเอาฟืนแล้วทบกล่องฟืนนะทีมเธอทีมเธออันสุดท้ายแล้วมีน้ำจึ๊บๆอยู่ถือว่านี่จับนี่จับอันนี้ทิมไปเชื่อไหม
นี่มึงครับคน
อะไรจับกันก็ว่าแล้วว่าเล็กเม่น
สบายดีกล้องนี่
ว่าเล็กเม่นแล้วเดินสองคนนุ่มนึกว่าขี่รถจักร ไปน้อยนึงแล้วล้มล้มแล้วเขาลงหัว เขาโอ้นี่มันเป็นเล็กเม่นเลย เราคือออกซะหอดเจอไปซื้อเฮ้ยซื้อแนวอื่น
งั้นหรอบ่บุญวาสนามันยังบ่ถึงนะวัดมันถึงมันเสียสี่ร้อยล้านมาเดียวนะคือเขา ซื้อเลขซุ่มมันนะแม่มันทึกมักทึกได้ก็จะว่า เอาสิบพันเออเอาสิบสองพันเลขซุ่มเจ้าเฮ็ดให้เลย
ซื้อซื้อน้ำจุเลย
ก็ซื้อน้ำพวกแม่เลขอะไรเลขซุ่ม ฮัลโหล ย่างนะในบ้านบ่อยู่นะจังน้อยจังออกไปเบิ่งเมื่ออีก ยักแล้วมันไปตายใส่มันเข้าไปเหี่ยวคุณบอกว่าในบ้าน
แม่สิว่าได้ตามเต็มโต
นี่เนาะนี่เนาะ ก็ประมาณ
ถ่ายจะเถื่อหรือวะ
จิกจิกเอ้ย
เอ๊ะ
เออป้า
อืม
จิก อ้าวนอนแล้ววะ ไอ้นัดเอิ้นสาวจิกให้แม่หนู
ประมาณนี้เลยเนาะ
ลูกมาไปเซ็นใบอันนี้ให้เอ้ยนะไหม
ห่อแล้วแหละ
เจ็บหูโอ้ยประตู
มันเอาสมุนครัวไปปุ๊บปี้นะมะบ่บ่
อืมอืม โป
ปิดหูเฮา
เมืองนี่ เออ
มาช่วยมาปิดหูเฮา
โอ้ ตีไว้ได้ไว้คุณ ตี
บ่เฮ็ดเอื้อยได้บ่เฮ็ดเอื้อยได้
เห็นยังอืม
เก่งจะได
โอ้เขาบอกไม่ตอบปั๊บปั๊บแล้วได้บานนี่ก็ได้
เบิ่ง